สวัสดีค่ะ Lookwah Soul Reading นะคะ วันนี้ Lookwah มาพร้อมกับไพ่ Love of ลักษมีค่ะ ให้พระแม่ลักษมีนะคะ บอกผ่านหน้าไพ่นี้นะคะ ให้เป็นแสงนำทางพี่ๆเพื่อนๆที่ถูกดึงดูดเข้ามาดูคลิปนี้นะคะ เดี๋ยว Lookwah ยังไม่ได้ตั้งหัวข้อแต่เพียงแค่เมื่อวานเนี้ยคือไปงานแต่งงานมานะคะ ไปงานแต่งงานของน้องที่สนิทสนิททั้งเจ้าบ่าวแล้วก็เจ้าสาวเลย ก็เลยรู้สึกว่ายังอบอวลไปด้วยกลิ่นอายของความรักมากๆเลยในเมื่อวานแบบงานแบบน่ารักมาก ก็เลยยังรู้สึกอินกับความรักที่คละคลุ้งไปในงานเมื่อวานนะคะ Lookwah ก็เลยอยากจะให้พระแม่ลักษมีบอกผ่านหน้าไพ่นะคะ ถึงพลังงานผู้ที่ถูกดึงดูดเข้ามาดูคลิปนี้นะคะ ว่าพระแม่ลักษมีนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ จะบอกอะไรกับพี่ๆเพื่อนๆที่ถูกดึงดูดเข้ามาดูคลิปนี้ค่ะ ขอพลังงานรวมทั้งหมด 3 ใบนะคะ พระแม่ค่ะ มาดูพลังงานนะคะ มาดูพลังงานของพี่ๆเพื่อนๆที่ถูกดึงดูดเข้ามาดูคลิปนี้ค่ะ Secret Guest มีไพ่ ได้ไพ่ใบที่หนึ่งใบนี้ค่ะ เฝ้าดู อ้าว มีใครเฝ้าดูอะไรพี่ๆเพื่อนๆอยู่หรือเปล่านะคะ เดี๋ยวมาดูไพ่ใบที่2ค่ะ เอ๊ะ พลังงานแห่งความรักยังอบอวลอยู่เนาะ พลังงานแห่งความรักยังอบอวลอยู่เลยนะคะ มีเรียนรู้ เรียนรู้ เรียนรู้อะไรเอ่ย แล้วก็ยืนยาวค่ะ ไพ่ทั้ง3ใบนะคะ ทวนนะ ได้ไพ่เฝ้าดูค่ะ มีไพ่เรียนรู้ แล้วก็ได้ไพ่ยืนยาว ก็คือเป็นพลังงานแห่งความรัก 100% แล้ว เพราะว่าใบสุดท้ายนะคือคำว่ายืนยาว เพราะฉะนั้น Lookwah บอกเลยนะว่าเพื่อนๆพี่ๆที่ถูกดึงดูดเข้ามาดูคลิปนี้นะคะ มีคนกำลังเฝ้าดูคุณอยู่แบบระยะไกลๆ เขาเฝ้าดูคุณอยู่นะคะ ไพ่ใบนี้มีคนถูกตาต้องตาต้องใจพี่ๆเพื่อนๆที่ถูกดึงดูดเข้ามาดูคลิปนี้ บางครั้งเขาอาจจะส่องโซเชียลมีเดียของเพื่อนๆอยู่ก็ได้นะ ลงอะไรรูป ลงรูป ลงวิดีโออะไรไว้หรือเปล่าคะ เขาเฝ้าดูคุณอย่างใกล้ชิดนะ แต่เขาเฝ้าจากระยะไกลนะ อาจจะเป็นคนทางไกลค่ะ แล้วก็พระแม่บอกว่า ในตอนนี้นะคะ พระแม่บอกว่าให้พี่ๆเพื่อนๆเรียนรู้ เรียนรู้ในที่นี้เขาอยู่คนเดียวตามต่างจังหวัดเนาะ น่าจะไปพักผ่อนหย่อนใจเนาะ ทะเลเนาะ ธรรมชาตินะคะ พระแม่บอกว่าให้เรียนรู้กับการเข้าใจอยู่กับตนเอง เข้าใจกับคำว่าธรรมชาตินะคะ ธรรมชาติของมนุษย์คืออะไร ให้เรียนรู้กับความผิดหวัง ความสมหวังนะคะ แล้วก็เปิดประสบการณ์ใหม่ๆ อาจจะแบบไปหาสถานที่ในการพักผ่อนหย่อนใจที่จะอยู่นิ่ง มีสมาธิอยู่กับตนเองนะคะ เปิดประสบการณ์ใหม่ๆ เปิดรับโอกาสใหม่ๆ แล้วก็เปิดหัวใจใหม่ๆนะคะ รวมถึงว่าหลังจากการที่มันมีคนเฝ้าดูพี่ๆเพื่อนๆอยู่เนี่ยนะ คนคนนี้นะ บางครั้งอะพี่ๆเพื่อนๆนะลองเปิดใจเรียนรู้ได้นะคะ เปิดใจเรียนรู้กับ ถ้ามีความรักเข้ามาใหม่ๆ สามารถเปิดประสบการณ์ตัวเองได้อย่าลังเลจนเสียเวลาจนเกินไปนะคะ เพราะอะไร เพราะมีรักที่ดีๆรออยู่นั่นเอง Lookwah เลยคิดว่านะคะ พี่ๆเพื่อนๆนะ มีคนรักอะ คนที่เขาชอบพี่ๆเพื่อนๆอะ เขากำลังดูพี่ๆเพื่อนๆอยู่แน่นอน นะคะ ให้พี่ๆเพื่อนๆนะ เปิดใจเรียนรู้ เรียนรู้ทั้งตนเอง เรียนรู้กับเขา เรียนรู้ทั้งอดีตที่ผ่านมา ความผิดหวัง ความสมหวังนะคะ แล้วก็เปิดรับโอกาสใหม่ๆนะคะ ไปในสถานที่ที่แปลกใหม่มากขึ้น เพื่อให้ตัวเองมีสมาธิมากขึ้นนะคะ เปิดประสบการณ์ใหม่ๆเลยค่ะ กล้าที่จะเรียนรู้นะคะ ไม่ต้องลังเลสงสัยนะคะ เพราะว่า ความรักที่ดีรอคุณอยู่ ถ้าคุณเปิดหัวใจ เรียนรู้นะคะ ตรงนี้นะ เปิดหัวใจตรงนี้ก่อนเนาะ เปิดหัวใจตรงนี้เพื่อเรียนรู้ ความรักใหม่ๆ คนรักใหม่ๆเข้ามานะคะ Lookwah คิดว่าสามารถที่จะลองคุยกันดูได้นะคะ ลองเปิดประสบการณ์ในการคุยกันนะคะ อาจจะยังไม่ได้ตกลงปรงใจแต่ว่าอันนี้มีโอกาส ใช้คำว่ามีโอกาสในการที่จะทำให้รักนี้ยืนยาว เป็นไพ่ที่เรารักเขา เขารักเรา เป็นไพ่ที่มีการให้และรับอย่างเท่าๆกัน เป็นไพ่ที่มีความโรแมนติกอยู่ในตัว อาจจะชวนกันไปต่างประเทศนะคะ ไปดูแสงเหนือก็ได้ ไปดูดาว ไปดูท้องฟ้านะคะ น่าจะเป็นคนที่ชอบธรรมชาติด้วยกันทั้งคู่ ไม่แน่นะ ตอนกลางคืนนะ ทางพี่ๆเพื่อนๆ แล้วก็คนที่เขาเฝ้าดูพี่ๆเพื่อนๆอยู่เนี่ย เขาอาจจะสื่อสารกับพี่ๆเพื่อนๆผ่านดวงดาวนะคะ ผ่านท้องฟ้า ผ่านดวงดาว ผ่านธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็สื่อสารผ่านธรรมชาติ นะคะ บอกผ่านนกบ้าง บางครั้งเราอาจจะได้ยินเสียงนกร้องอยู่ดีๆ เอ๊ะ ทำไมวันนี้นก ตัวนี้มาร้องที่บ้าน ทำไมเราไม่เคยได้ยิน เอ๊ะ ทำไมวันนี้เรารู้สึกว่าได้รับสายสัญญาณว่าทำไมฟังเสียงนกแล้วมันเพราะจังเลยวันนี้ ฟังเสียงลมแล้วก็รู้สึกว่าเสียงลมเป็นเสียงบรรเลง เอ้ามีจริงๆนะ บอกเลย จริงๆนะคะ พวกนี้มันเป็นสายสัญญาณจากจักรวาลนะ บางครั้งเราอาจจะต้องคอยสังเกตดีๆนะคะ พวกสายสัญญาณเสียงเอ่ย ภาพที่ปรากฏ ซ้ำๆซ้ำๆหลายๆครั้งเอ่ยนะคะ หลายๆอย่างอะ บางครั้งอาจจะเป็นแค่คำพูดคนที่เขาเดินผ่าน หรือคำพูดที่เราไปนั่งกินร้านอาหารแล้วมีคนพูดคำพูด บางคำที่เราอยากได้ยินพอดี หรืออยากได้รับคำตอบพอดี หรือแม้กระทั่งไปร้านอาหารไปห้างแล้วเปิดเพลง เกี่ยวกับความรัก อันนี้ก็เป็นไปได้หมดเลยค่ะ มันเป็นสายสัญญาณจากจักรวาลหมดเลยนะคะ ว่าพี่ๆเพื่อนๆอาจจะอยู่ใน ความรักแล้วนะคะ ความรักอะบางครั้งมันเกิดจากพลังงานข้างในก่อน ถึงแม้ว่าจะยังไม่เคยเจอตัวจริงกันเลย ตอนนี้ยังไม่ได้เจอกันเลย ไม่เป็นไรนะคะ มันทำพลังงานภายในของเราเนี่ย ให้มันเต็มไปด้วยความรักก่อนเนาะ ให้เราเรียนรู้กับหัวใจของเรานะคะ เปิดใจตรงเนี้ย เปิดใจได้นะ เปิดใจเรียนรู้ทุกสิ่งทุกอย่างเกี่ยวกับตัวเราเองนะคะ และถ้ามีใครเข้ามาเปิดใจได้เลยค่ะ ลองคุยดู เพราะว่ารักเนี้ยมีสิทธิ์ที่จะเป็นรักที่ยืนยาวของพี่ๆเพื่อนๆนะคะ ให้รับแสงนำทางนี้จากพระแม่ลักษมีไปได้เลยนะคะ จากสำรับ Love of ลักษมีนะคะ และถ้าใครต้องการที่จะสนับสนุน Lookwah ก็สามารถดูช่องทางสนับสนุนที่ใต้คอมเมนต์ได้เลย ช่องทางใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ และถ้าใครต้องการที่จะปรึกษาเกี่ยวกับบริการทั้งหมดที่ Lookwah มีดูตรงนี้ได้เลยค่ะ Lookwah นะคะมีหลากหลายแพ็กเกจหลากหลายบริการให้พี่ๆเลือกเลยนะคะ ก็ลองมาปรึกษาดูลองทักมาดูว่าเราเหมาะสมกับแพ็กเกจไหนบริการไหนนะคะ เป็นแบบแนวยืดหยุ่นเนอะลองทักกันมาได้เลยนะคะ และถ้าใครชอบคลิปอะไรดีๆแบบนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดคอมเมนต์รับพลังงานรักที่ยืนยาวแบบนี้ไปเลย แล้วมาพบกันใหม่กับ Lookwah Soul Reading นะคะในคลิปถัดๆไปนะจ๊ะ บ๊ายบาย